โอเคน่าจะจัดตรงนี้เสร็จแล้วก็เปี้ยงเข้าให้ เอาล่ะ หวังว่าน่าจะเป็นไม่เหมือนนั้นรอบที่แล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเค ได้เวลาเริ่มกันได้เลย อ่า มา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  น่าตื่นเต้น อืมอย่าง อย่างน้อย อย่างที่ อ่า เพื่อนผมแนะนำว่าลองให้เอาตัวธนูมาช่วงแบบ แนะนำว่าให้ติดตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวน่าจะเน้น อ่าสแปมหรอมั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็แบบนั่น เออ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในตอนที่สองอ้าวผมลืมแนะนำเลยนะครับ สวัสดีนะครับ โอไฮโอชามาสตา ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ หิวคุง ผมลืมสโลแกนอย่างนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อ งั้นเอาคลิปที่สองผมแก้ใหม่แล้วกันว่า อ่าโอไฮโอชามาสตายินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ใน map All Star X นะครับ โอ้พูดซะเสียงเลย อ้าว อ้าว ตอนนี้พูดหลุดแล้ว นั่นหลุดจริงครับ อ่า คิดว่านั่น สอง สาม สี่ ก็ประมาณนั้นนะครับ เอ่อ แต่ ตั้งพอไม่พอนี่แหละ ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยๆก็ได้ครับ ช่องช้ำฉีดตัวเองทำให้ฐานเราไม่พังหรอกครับ หรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าฐานเราเอ่ออาจจะมีแบบไลน์เรนเจอร์อยู่ก็ได้ อ่า น่าจะคนละเรื่องกันเลยละมั้งครับ อ่ะ แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็แบบ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตอนหน้าที่สองกันนะครับ ตอนนี้หวังว่าผม ผมสมองไม่เน่าเหมือน อ่า อี พี แรกก่อนหน้านั้นนะครับ <laughs> ตอนนี้วันนี้เราก็จะมาเล่นชิวๆกันนะครับเนาะไม่ซี กำลังจะพูดเลยว่าจะไม่ซีเรียสดีไหมเนี่ย เมื่อกี้หลุดเพิ่มแล้วอีกประมาณตัวสองตัวนะ หวังว่าผมฐานผมจะไม่พังก่อนการกำหนดการนะครับผม อืม ตอนนี้ อ่า ทำไมในหน้าซูมแบบนี้ผมยังไม่ได้กดอะไรนะ อันนี้ อ่า ตัว ดิโอบานาน่าหรือเปล่า อ่า ดิโอ ผมว่าตัวนี้แรงนะ แต่ อ่า มันวางส่วนไหนได้บ้างเนี่ย ผมสงสัย เอ่อ วางยังไงเนี่ย อ่า ใน ในตำราสอนหรืออะไรมันก็ไม่บอกอะไรเลยนะครับ ผม มีตังระดับหนึ่งผมต้องอัปเกรดตัวธนูเพื่อทำให้สแปมดีขึ้น อ่าแต่ว่าผมสงสัยนะว่าแบบอ่า ตัวไอ้ดีโอมันว่าวางยังไงเหรอครับเนี่ย <laughs> ผมงง ขอขายทิ้งก่อนเพราะว่าเริ่มเปลืองพื้นที่นิดหน่อยนะ อ่าแล้วก็ ตัวพลธนูจำได้ว่าวางได้แค่สี่ตัว ถ้าสมมติว่ากด กดไอ้ กดที่ตัวละครน่าจะบอกจำนวนวางได้อยู่นะครับ อ่าน่าจะประมาณแบบตัวสามดาวก็จะเป็นวางได้สี่ตัวตัว สี่ดาวก็น่าจะสามตัว ตัวห้าดาวน่าจะสองหรือ
Two hours later.
อืมอืม เออ วางยังไงก็วางไม่ได้อ่ะ <laughs> ใครก็ได้ช่วยช่วยสอนผมหน่อยว่าแบบ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า ตัวละครโยบานาน่าจริงๆนะ หรือว่ามันต้องวางอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ผมก็ใช้เวลาตั้งนานในการค้นหาว่าแบบ ตัวนี้วางยังไงเนี่ยโอ้โห ไม่นะโอ้โห นี่สินะคนที่แบบเพิ่งมาเล่น All Star ครั้งแรกนะ <laughs> ผมน่าจะ โดนเพื่อนหัวเราะแน่นอนอ้าว อ่าทีนี้บอสโผล่เลยนะทีนี้ ตัวอะไรอ่ะ อ่าฟีดฟิล์มอ่า ตัวที่แบบคล้ายๆตาเหี่ยวหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ อืมคิดว่านะ เออช่วงแรกก็น่าจะง่ายๆนะครับอ่า เอาละ ได้เวลาเพลิดเพลิน กับ skill ชื่อมณี แล้วก็ผ่านด่าน แล้วก็ตอบของอะไรเล็กน้อยแล้วก็เอาเก็บเอาไว้อัพตัวละครเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยเอาตัวละครหนึ่งมา
One hour later.
โอเคกลับมาอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับผมไปเอาไอ ผมไม่เอาบาแลนโดแล้วก็เปลี่ยนเป็น ไอ้ทันจิโร่แทนแล้วกันนะครับ <laughs> รู้สึกว่าดิโอบาโลถึงจะแรงแต่ว่าดูจากไอ้รัศมีแล้วก็ คิดว่าผมใช้ตัวธนูแทนไปสักพักหนึ่งก็น่าจะได้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ตามด้วย มีทันจิโร่เสร็จก็มีตัวธนูเสร็จแล้วก็สุดท้ายอ่า ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ซึ่งที่ว่าผม drop ได้อันนี้ hitbox ข้างๆน่าจะดีกว่าโกคูเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ damage แรงด้วยนะนะ ผมก็จะวางดักไว้แถวๆนี้แหละ นี่โปเกมอนฉันเลือกน้อยนะ เอา <laughs> แล้วก็หลุดไปกี่ตัวนั่นเฮ้ย โอ้โห <laughs> ให้ตายจริงเถอะครับอ่าช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยขอให้ฐานไม่แตกแล้วกัน นะเดี๋ยวคนด้านด้านในฐานเนาะตัวตัวจิ๋วผมจะจัดการเอง มาทีนี้ก็แบบ ผมจะมาโฟกัสตรงแบบจุดสแปมนี้ดีกว่า วางเลย อ่า <laughs> อย่างกับกลางไอ้ผลเนาะอ่า ลืมไปผมไม่ ผมก็เคยเห็นผ่านๆแต่ผมจำไม่ได้นะ อ่าฮะ อ่าโอเคผม ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสแล้วก็วางทันจิโร่ไปสองตัว ให้สแปมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ อ่า อ่าแค่นี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็เก็บเงินอัปเกรดอัปเกรด เดี๋ยวคิดอะไรต่อไปได้เดี๋ยวผมจะวางเองนั่นแหละครับ ตอนนี้เราก็สามารถวางได้ถึงอ่าสิบเอ็ดตัวนะครับ ไอเพราะตัวระดับสีแดงหรือสีดาวนั่นนะครับ วางได้แค่หนึ่งตัว ไม่ <laughs> สามสามครับสูงสุดสามตัวไม่ใช่หนึ่งตัวสิครับอันนั้นเนี่ยเป็นตัวห้าดาวมากกว่าหรือสองตัวนั่นแหละครับ อ่า แย่ชะมัดญาติเลย แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเอ่ออ๋อด้านล่างนี้ก็เลเวลแปดเลเวลอ่าโอเคน่าจะใส่ได้เพิ่ม ดังนั้นแสดงว่าต้องเล่นนานมากพอเลยกว่าจะปลดล็อกได้นะ อืมโอ้ยโอ้ย <laughs> เผลอกดสไลด์ครับขอขออภัยด้วย คิดว่าผมไป turn แบบยาวๆได้เลยนะเนี่ยคิดว่านะ เดี๋ยวคิด เหลืออีกสามด่านที่ผมต้องผ่านถึงจะเป็นด่านใหม่ได้นะ คิดว่าเดี๋ยวผมเอาไว้คลิป อี พี ที่สามดีกว่าถ้าจะเป็นด่านอื่นนะ ผมคิดออกแล้วด่านละสาม สามไอ ด่านละสามต่อ อี พี แล้วกันส่วนที่เหลือเอ่อถ้าคิดได้ก็จะคิดไปนะครับผม ผมก็จะมาเล่นเพลินๆเอาเรื่อยๆเอาเอาแบบเรื่อยเปื่อยนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีสาระหรืออะไรมากเท่าไหร่ผมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าคิดว่าจะให้ผมมารีวิวหรืออะไรผมไม่รู้จริงกับเกมนี้นะครับ อ่า <laughs> ผมก็มีคอนเทนต์ที่ว่าจะทำ Shorts อยู่แต่ว่าผม อ่า I have no idea นะครับตอนนี้ผมยังไม่มีไอเดียที่จะทำวิดีโอ Shorts เท่าไหร่ งา แย่ชะมัดญาติเลย เดี๋ยวถ้าระหว่างทางผมคิดอะไรได้ผมก็จะเอามาทำก่อนแล้วก็ดูว่าดู มันดูโอเคไหมก่อนที่ผมจะลงช่องนิดหน่อยนะไอคลิปนี้ผมระแวงว่าแบบ อ่าอัปโหลดมาแล้วหวังว่าเออเกมที่ผมเล่นมันจะชัดแล้วมันไม่เป็นแบบ อ่าเหลี่ยมๆนะคิดว่านะ อืม อืม ผมจะฮือทำไมเนี่ย ผมก็อยู่คนเดียวนี่นี่ อ่า จะว่าไปก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว คิดว่า อี พี หน้าต้องชวนเพื่อนมาหรือเปล่าครับหรือหรือว่าแบบ อ่า โอเคคิดว่าสมองผมดีเลย์จริงๆในการ หาคำพูดต่างๆนะ ไอครั้งที่แล้วเราก็พลาดเรา ไอได้คุณพ่อไปนะครับ แล้วเราก็เออ คิดว่าผมจะลืมเสียงนั้นดีกว่านะไอครั้งไอ อี พี ที่หนึ่งนะผมลืมก่อนดีกว่า <laughs> ก่อนที่อ่าสมอง it broken my mouth yo เออ อ้าว <laughs> ผมกำลังจะหลับเลยเนี่ย <laughs> ผมยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้แบบ เรียกว่านานแค่ไหนเนี่ย จนแบบ โอ้โหบอส บอสไอ้ผู้พัน อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไอ้ ผู้เฒ่า ไอ้ห้าผู้เฒ่า อันนี้จำได้อยู่ตอนล่าสุดเนี่ย ที่ว่าห้าผู้เฒ่าแต่ โอเคครับ ถูกตัดบทภายในไม่กี่วินาที เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็ผ่านด่านต่อไป อ่า ด่านที่เท่าไหร่อ่ะนี่ ผมลืมนับ เดี๋ยวผมต้องออกไปเช็คสักหน่อยดีกว่า โอ้โอเค นี่ไงครับ <laughs> ในที่สุดก็แต่ละด่านก็ครบกันแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> ผมก็เล่นมาเหนื่อยพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะ เอาจริงๆ เป็นเกมที่สนุกมากผมก็แนะนำหลายๆคนนะ ถ้าใครแบบอยากผ่อนคลายสมองจริงๆนะ มีทั้งด่าน อ่า อะไรไม่รู้ ด่านนี้ แล้วก็ด่านนี้ แล้วอันนี้เพิ่งอัปเดตมาใหม่หรอมั้งครับ ไอ Attack on Titan หรือเปล่า หรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมเพิ่งได้ไอตัวตัวนี้มาจากภารกิจละมั้งครับ ถือว่าน้องน่ารักทีเดียวเป็นวัวพา อ่า อ่า ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมก็นึกไม่ออกว่ามันข้ามสายพันธุ์หรืออะไรหรือเปล่า ผมก็จะไปหาที่นั่งแล้วก็มานั่ง พูดจบคลิปเหมือนกันนะครับ อ่านี่ไงที่หมอหมอเลย มีซากุระด้วย นั่งเลย แล้วก็ซูมเข้าหน้าตัวเอง ซูม นี่ไงครับ หน้าขาวแสงสว่าง <laughs> ใครใครมาดูผมตอนตีสามหรือตอนแบบ ตอนเวลาดึกๆหน่อยก็แบบจะแสบตากันแน่นอนครับ โอเค ถึงช่วงปิดท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ว่าเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ตอนนี้ อย่าลืมช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะ เพื่ออนาคตที่สดใสพวกเราที่กำลังรออยู่ในอนาคตนะครับ ผมหิวคุ้ง ไซโยนานะครับ บ๊ายบาย